สวัสดีครับ จากเพจกรงสแตนเลสนะครับ ทุกรูปแบบนะครับและงานสแตนเลสทุกรูปแบบ by ครบขังครบโชคนะครับ วันนี้มาชี้เป้าเลยชี้เป้าเลยนะ ลูกค้าฝากดูเลยดูรายละเอียดเลยครับของจริงเลย ใครไม่ดูถือว่าพลาดมากๆเนาะสำหรับกรงที่top 10 นะขายดีที่สุด ผมมารีวิวให้ดูแล้วกระหน่ำ กระหน่ำเลย คืออะไรกระหน่ำโปรโมชั่นให้เลยเนาะราคาก็ถูกลงไปอีกผมแนะนำก่อนคร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยซื้อหรือสนใจที่กำลังสนใจนะ ตัวนี้เป็นกรงชุดนะครับกรงชุดไซส์ L นะครับสำหรับโรงพยาบาลสัตว์ นะกรงชุดของเราจะมีผนัง 2 แบบ คืองานตะแกรงและงานท่อ งานท่อเนี่ยจะสำหรับน้องหมาที่งัดแงะ มีพลังเยอะมีแรงเยอะเนี่ยเห็นไหม เออมีแรงเยอะ นะงานท่อของเราจะเชื่อมเต็มทุกรอยต่อเห็นปะการเก็บงานจะ100%มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางนะครับ เน้นอย่างนี้นิดนึงเนาะราคาถ้าบางคนบอกว่าของเราสูง ผมบอกเลยว่าของเราเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางที่เน้นฝีมือ เน้นรอยเชื่อมและใช้งานได้จริง อ่ะ บอกมาเยอะนะอ่ะผมย้อนกลับไปนะครับมีงานตะแกรงและงานท่อ งานตะแกรงเนี่ยผมมาชี้เป้างานตะแกรงเลย งานตะแกรงยุคนี้สมัยนี้ผมโปรโมทเลยการันตีเลยมีแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะครับ งานตะแกรงตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน กรงคลอด ฟังก์ชันกรงคลอดคืออะไรลูกหมาคลอดลูกใน 10 วันแรกนะครับ ลูกหมาจะไม่ลืมตาเขาจะมุด ช่วงเนี้ยมันจะถีบเราจะแถมฟังก์ชันกรงคลอดให้เลยนะครับ เห็นไหมและฟังก์ชันกรงคลอดเนี่ยสามารถใช้กับน้องหมาที่มีแรงเยอะๆหรืองัดแงะกรง เนาะ เนี่ยมันจะช่วยได้ สนใจแล้วใช่ไหมนะเดี๋ยวผมมาให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูขนาดก่อนนะอ่ะช่องนะครับ ช่องจะแค่ 1.5 เซนเท่านั้นเนาะช่องระหว่างตรงนี้จะแค่ 1.5 เซนจากร้านอื่นๆเขา4 เซนของเราแค่ 1.5 เซนเท่านั้นเฉพาะ 2 ตัวนี้นะครับพิเศษเลยใครสนใจจองเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ขนาดพื้นฐาน เนี่ย พื้นฐานของร้านเราจะ3.5 เซนเนาะนี่คือแบบพื้นฐานนะแบบพื้นฐานทั่วไป นะแต่วันนี้นะวันนี้นะพิเศษเลย ออกมาแค่ 2 ตัวครับ ใครสนใจกำลังจองเลยกำลังหาอยู่จองเลยครับ
此地无银二百两，一寸单丝绸断肠。莫把失落几烛光。